ถ้าคุณไม่ยอมรับความล้มเหลว ความล้มเหลวนั้นก็จะกลับมาหาคุณอยู่ดี เพราะว่าสิ่งที่คุณไม่กล้ายอมรับ สิ่งที่คุณล้มเหลว สิ่งที่คุณผิดพลาด มันจะยังคงอยู่ในใจคุณ ยังอยู่ในความรู้สึกของคุณ ยังอยู่ในพฤติกรรมเดิมๆของคุณ การที่คุณปฏิเสธความจริง ปฏิเสธว่าฉันไม่ได้ล้มเหลว หรือว่าเฟกบอกว่าครั้งนั้นฉันไม่ได้ผิดพลาด หรือว่าพยายามลืมมัน มันจะทำให้คุณไม่ได้เห็นข้อผิดพลาดของคุณ มันจะทำให้คุณไม่ได้เรียนรู้ ไม่ได้ปรับวิธีการ ซึ่งมันก็จะทำให้คุณเนี่ยทำสิ่งเดิมๆ ดึงดูดสิ่งเดิมๆ ได้ความล้มเหลวเดิมๆกลับมา แต่ถ้าคุณยอมรับความล้มเหลว ไม่ต้องบอกคนอื่นว่าโอเคฉันล้มเหลว แค่ยอมรับตัวเองว่าโอเค สิ่งนั้นที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยมันคือความผิดพลาดของฉัน ฉันล้มเหลว คุณก็จะได้เรียนรู้ คุณก็ได้ปรับปรุงตัวเอง ปรับ mindset ปรับวิธีการใหม่ๆ คุณก็จะได้ดึงดูดสิ่งใหม่ๆ แทนความล้มเหลวนั้นค่ะ การที่คุณยอมรับความล้มเหลวมันคือการตัดรากวงจรเดิม แพทเทิร์นเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณ ดังนั้นแล้วสรุปง่ายๆคือให้คุณยอมรับว่า โอเค ครั้งนั้นมันคือความผิดพลาด มันคือความล้มเหลวของคุณ เพราะชีวิตของเรามันไม่ได้ perfect ทุกคนมันมีความล้มเหลว มันมีความผิดพลาด เพียงแต่เขาไม่ได้มาบอกคุณเฉยๆแค่นั้นเอง